ดีครับ
พี่นิพนธ์รู้ไหมว่าเมืองไทยลิสซิ่งอะ
ครับ
ราคาชัวร์ๆเท่าไหร่ละ
ราคา
อืม
อะไรนะฮะ
ราคาพื้นฐาน
ใครให้ฮะ
อันแน่ใครให้
ยี่ว่า
อุ้ยไม่แล้วเขาไปไกลโลดแล้ว
จริงว่า25ทิสโก้เหรอ
อุ้ยต่ำไปละ
30
โอ้โห พูดเล่น25 บาท
โอ้ 25 บาททิสโก้นี่
อืม ได้เทคนิคเหรอไม่ใช่นี่คือพื้นฐานแล้วแหละ
อันนี้ข้อวันนี้คุณม่อนนะของตลาดน่าสนใจนะ
ว่าไงคะ
ที่เราพูดกันถึงว่ามันเป็นคลื่นบีอ่ะ
ค่ะ
วันนี้มันเป็นสัญญาณเป็นคลื่นบีแล้วนะคลื่นบีไม่ถึงว่ามันเป็นคลื่นขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่มันขึ้นแบบอ่อนแอนะแต่มันขึ้นนะ
โอ้ลุกขึ้นแบบให้กลัวใช่ไหม
ขึ้นแบบว่าไม่เอาของกลับบ้านอ่ะ
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
โอ
หุ้นนี้เป็นหุ้น
้
day trade
ขึ้นบีขึ้นอ่อนแอ
นะครับ
แบบ day trade
เป็นหุ้น day trade นะครับ
อืม ค่ะ day trade
เป็นหุ้น day trade หุ้นที่
แต่ถ้าคนทนทนอ่ะจะได้ตังค์เยอะไหมล่ะคืนนี้คืนนี้
ได้
อืม
เดี๋ยวนะครับ
สู้ค่ะอ่ะ
ติดอยู่สุวรรณภูมิฮะ
อ๋อที่สุวรรณภูมิ on tour เหมือนกันนะอ่ะเราแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะอ่ะพี่อธิบายไปเลยเชิญค่ะ
ต่อ ก็โดยไอ้ pattern ของการขึ้นอันนี้นะฮะมันก็จะเป็นลักษณะแบบ ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันถึง 1,580 1,600นะ
อืม
ใช้เวลาประมาณสัก15 วันทำนองนี้นะครับ
อืม
ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ
ก็ภายในเดือนนี้แหละอ่ะ
ภายในเดือนนี้แล้วจากนั้นมันจะลงไปขึ้น4นะฮะ
แล้วซีมันจะลึกกว่า AB อีกป่ะ
เอาไม่มีใครบอกได้
ขึ้น
นะฮะซึ่งก็อยู่ที่ขึ้น B นี่แหละสรุปว่าผมสรุปว่าเอาขึ้น B ก่อนละกันว่า
ค่ะเชิญค่ะ
มันเป็นขึ้นขายของ
ขึ้นขายของ
คนที่ไม่ได้ขายของที่ 1,600 รอบก่อน แล้วก็ลงมาเป็น
อืม
C นะฮะอันนี้ไอ
โอ้
C เนี่ยมันจะอาจจะเป็น running correction เนื่องจากมันเป็นคลื่นเยอะคลื่นย่อยนะฮะไม่ใช่มันเป็น sub wave ไม่ใช่ wave ใหญ่นะฮะ
อ่าค่ะ
มันก็ไม่ได้ลงทำลายล้าง
อืม
นะครับมันก็จะค่อยๆขึ้นมันก็จะค่อยๆลงของมันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง bottom อาจจะเป็นลงมาที่แถวๆ 1,500 520เหมือนเดิมก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีเล่นหุ้นตอนที่มันเป็นขึ้น B นี่ก็คือ อย่าง future นะไม่ต้องกลับบ้านนะพรุ่งนี้รอย่อที่
ไม่ต้อง
1,000 แล้วก็ไปปลายตลาดปิดนะฮะมันจะเป็นอยู่แบบนี้ตลอดนะฮะแต่มันขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตราบใดถ้ายังไม่ผ่าน 1,024 ของ future ก็ยังเป็นเด้ง short ย่อ long ได้อยู่นะฮะ
อืม
แต่ถ้าผ่าน 1,024 ไปก็จะเป็นย่อ long อย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็ถ้าดูจากสัญญาณจะถึงตรงนี้มันเป็นแล้วนะฮะมันตัดขึ้นมาแล้วว่ามันเป็นขึ้น B แล้ว
อืม
นะครับก็ส่วนหุ้นก็ต้องไล่ดูกันนะครับว่าเป็นหุ้นตัวไหนบ้างนะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยไอเฟกหัวที่หมวดตามเลยเนาะ
ไอเฟกก็แนวรับก็เดี๋ยวจากตัวนี้ประมาณอีกบาทหนึ่งนะฮะ
14
ก็เป็นการปรับฐานขึ้นใหญ่ขึ้นหนึ่งหลังจากที่ขึ้นมานาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะขึ้นต่อไหมก็ต้องตามดูกันไปนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ถึงก็เสียทรงนะ
ค่ะ
ทรงยังไม่เสียเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ก็เป็นการจบข่าวใหญ่ข่าวนึง
ค่ะ
นะฮะไปเซ็นเกาหลีมานะฮะแล้วก็มีการแจก
ค่ะ
warrant แจกอะไรมันจบข่าวใหญ่นะ
ค่ะ
ก็ล้างกันทีหนึ่งนะครับ
อ๋อก็ take profit ท่านที่ถือมาจากข้างล่าง
ใช่ take profit กันสักครั้งหนึ่ง นะครับ
อืมส่วนท่านที่ถือข้างบน่ก็
ส วน หุ้นรายตัวคุณม่อนมีถามตัวไหนไหมครับ
ค่ะกำลังดูอยู่ True อันดับ2อยู่ตอนนี้
True ใช่ไหมครับ
ยันกันอยู่ค่ะ
True ก็เป็นสัญญาณซื้อมาจากเมื่อวานเหมือนกันวันนี้ก็เป็น
ค่ะ
confirm นะแต่การชนแถว
อืม
13.8 อาจจะมีย่อนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับ
13.8 แล้วย่อนะคะ
ก็เป็น bottom ไปแล้ว True เนี่ยเป็นตัวที่ทำขึ้น B เลยล่ะคือชัดเจนนะฮะ
อ๋อตามเทรดตามเซตเลยเหรอฮะ
ตามเส้นเลย นะครับตามเส้นเลยแล้ววันนี้สัญญาณจะไม่ได้บอกดูต้อง
อืมมีหุ้นตัวหนึ่งค่ะ
confirm วันนี้อีกวันหนึ่ง
ค่ะ อืมคาราบาวกรุ๊ปค่ะพี่นิพนธ์
C
BG
อะไรนะฮะ CBG
ค่ะ
คาราบาวกรุ๊ป C อะไรแน่
นั่นแหละ BG ค่ะ
CBG นะ
ค่ะ
อ๋อขึ้นทำ new high นี่นะฮะ
นั่นแหละนั่นแหละมันไฮอ่ะพี่
โอเคฮะก็ใช่อ่ะมันไปมันใช่
เออ
มันไปทำ new high แล้วมันก็ไปอ่ะนะฮะ
เหรอถ้ามีก็จะทำไงคะ
แต่ก็ มีก็ต้องถือ let profit run
ค่ะ
นะครับเพราะคลื่นนี้ถ้าขึ้นไปก็สามารถเป็นคลื่นใหญ่ได้นะฮะ
อืม อ
คือขึ้นืไป
ม
คือมองเห็น40 40กว่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะเห็นมันขึ้นมาวึบวึบวันละ2 บาทวันละบาทเลยตัวเนี้ย
ครับ
อืม
มันยืนนานแล้วนี่ฮะมันยืนมาตั้งหลายเดือนแล้ว
ใช่ใช่จอง 28
นะครับยืนมา3 เดือนแล้วใช่
อืม
มันก็จะเป็นขึ้นแล้วล่ะนะ
ค่ะ ค่ะแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะคะพี่นิพนธ์ BWG อ่ะไล่มาเรื่อยๆนะคะตัวนี้
ครับ
ขยะฮะ
BWG นั่นเป็นขยะตัวเดียวที่เราก็พูดหลายเวทีว่าเรา confirm นะ
ไฮวันนี้ด้วย
ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำได้จริงๆ
โอ้
เพราะว่าเขามีทั้งขยะเขามีทั้งบ่อขยะเขามีทั้งเขาอยู่ในนิคมที่ทำเตาเผาขยะได้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วจริงๆเขาก็มีบริษัทลูกเขาที่เป็นเตาเผาขยะอยู่แล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นบริษัทเดียวที่มีสิทธิ์ที่จะทำได้จริงๆนะครับคนที่ไม่เคยทำโรงไฟฟ้าขยะเขาไม่รู้หรอกว่าขยะมันไม่ได้อยู่ที่หาง่ายๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนที่เป็นเจ้าของขยะอยู่ทั้งประเทศเนี่ยมันเป็นมาเฟีย
ค่ะ
นะครับไม่ง่ายหรอกนะฮะ
อืมแต่มีบริษัทเยอะ
ไม่ใช่ฝันว่าจะไปทำเตาเผาขยะ
ค่ะ
รู้จักขยะดีแค่ไหนนะฮะ
เออค่ะ
นะครับไม่ง่ายนะฮะแต่ BWG ก็คือของแท้นะฮะ
อืมทำมานะ
อันนี้ทำได้นะมีโอกาสทำได้มากสุดนะ
ค่ะ
ผมว่าชาวบ้านคงไม่ไปบุกเขาในนิคมอุตสาหกรรมสระบุรีหรอกถ้าเขาจะทำนะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะก็ตอนนี้ก็ในส่วนของเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ป
อ๋อ
ขึ้นมา3 บาทแล้วโดนถล่มลงมาพี่
NMC
18%เลย
โดนวันนี้เลยเหรอ
โดนวันนี้เลย
อ๋อเมื่อวานขึ้นไปวันนี้ถล่มลงเลยนะ
ขึ้นไฮเลยไฮปั้งโดนปุ้งเลย
อ๋อนี่ก็ต้อง ลงมาโอ้โห241เลยนะ
อืมเพราะอะไรเพราะเทคนิคเสียหรือยังฮะ
ก็จะจบขึ้นหนึ่งนะ จบ5พอดีอ่ะ
เอ้า
5เลยเนี่ย
จริงเหรอจบแล้วเหรอ
3 4 5 A
เอาใคร
A อยู่นะทำ A อยู่
นับตามพี่นิพนธ์กันเลย
นับ A ก็คือขายแล้วลงอ่ะ
เอา
จบอ่ะนะฮะ
เฮ้ยเจี๊ย
ลงมีวอลุ่มก็ถือว่าจบ
อ๋อเหรอ
จบแล้ว จบรอบนึงแล้วจบรอบแล้ว
อ๋อ เราจะดันอีกรอบไหมคะ
อันนี้ไม่รู้ว่าจบก็คือขายก่อน
<laughs> โอ้ขายเมื่อวานก็โชคดีดีหายไปตั้ง 50ตังค์อ่ะ
จบก็ขายก่อน ใช่ใช่เนี่ยหุ้นพวกนี้นะมันเป็นแบบเนี้ย
อืม
เวลามันลงแล้วมันไม่ทัน
ค่ะค่ะ
นะฮะมันไม่ทันแล้วมันก็เล่นยากมันไม่เหมือนกับหุ้นพื้นฐานนะเวลามันจะลงมันยังบอกนานนะ
อืม ค่ะ
มันขายทันเนี่ยไอ้นี่มันดูเหมือนตอนได้หูได้เยอะนะแต่พอ
อืม ใช่ใช่
ขายไม่ทันวันเดียวอะแค่เมื่อวานกับวันนี้นะ
หายไปเลย
ไปต่างกันนะคุณม่อนเศรษฐีเลยนะเนี่ย3.20 บาท
เออ
โอ้โห 30% น่ะแบบ
จ
เล่นูหุ้นปีบางทียังไม่ได้ 30% เลยนะ
ใช่
นี่เจอไปวันเดียวหมดเลยเดี๋ยวไปไม่ถูกก็เลยไปไหนไม่ถูกเลย
อืม ใช่ใช่
กลับบ้านเครียดเจอเมียเตะเมียเลยอะเครียดเครียด
เนชั่นบัญชีมัลติมีเดียกรุ๊ป
เครียด เครียดเครียด แม่งโมโหตัวเองไง
นั่นแหละมันหายเงินมันหายไปอ่ะ
รู้งี้ขายแต่เมื่อวานก็ดีทำไมไม่ขายนะ
ค่ะ
เมื่อวานในไอซ์ไอก็ divergence นะ
เออ รู้ทั้งรู้
volume ก็ออกบโลบสุใหญ่
รู้ก็รู้ทำไมไม่ถ่ายอ่ะ
รู้งี้ทำไมไม่ขายแล้วเมื่อเช้าเปิดมาเนี่ยก็ต่ำกว่า high เดิมนะมันเป็นสัญญาณขายชัดๆโกรธตัวเองอะ
เออเออ
คืออย่าไปโกรธตัวเองเลยมันไม่ทันหรอก
แซงอ่ะ
คือมันทำอะไรไม่ทันเชื่อผมนะมันตัดสินใจไม่ทันมันเร็ว
เออ อ่ะ
เพราะมันเป็นหุ้นที่ทำให้เราโลภ
อ๋อมันขึ้นมาเยอะนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วเวลาเราจะขายเนี่ยมันแบบเฮ้ยมันจะไปต่อไปต่อไหมอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็อย่าโทษตัวเองเลยนะ
อืมอืมอืมชีวิตอย่างนี้ก็นี่แหละนะรวยหน่อยน้อยหน่อย
ก็เลือกเอาคือ
ดีกว่าขาดทุนนะ
ในตำราที่เขาเขียนมานะ
ค่ะ
เขาไม่เคยเขียนนะว่าใครเนี่ยมันเก่งกับมันรวยจากการเก็งกำไรนะ
ค่ะ
คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะเขียนมาตำราว่ารวยจากการลงทุน
ลงทุน
รวยจากการเก็งกำไรรวยจากการที่เป็น trader ใหญ่ๆเนี่ยไม่เคยมีตำราเขียนนะคุณม่อน
ค่ะค่ะ
มีแต่เป็นนักลงทุน
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพอเล่นหุ้นพวกนี้มันต้องเข้าใจนะ ว่ามันเป็น
ค่ะ
trader นะก็
นะ ลงทุนกับมันสักตั้งหน่อย้
ต องจริงจังกับการลงทุน
ค่ะ
แล้วสนุกกับการเก็งกำไร
ค่ะนิดหน่อยนิดหน่อย
นะครับแล้วก็มีความมันกับการเล่นการพนันพวก TFEX พวกนี้นะฮะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็เงินก็น้อยๆไปตามลำดับแล้วมันจะไม่เสียหาย
อืมอืมนะ
นะครับก็
เราก็ต้องทีนะคะ
ใช่รู้วิธี
อืมไอ้ที่ลงทุนก็ลงทุนทนมันหน่อย
ต้องรู้ครบมันเทคนิคต้องรู้ครบต้องปิดหูปิดตาถ้าสมมติว่าจะเทรดเองนะ
ค่ะ
ฟังข่าวอยู่อะไรอยู่เล่นไม่ได้หรอกนะฮะโดนหมดนะฮะ
อืมอืมโดนโดน
ไปคิดถึงไอเฟกว่ามันได้โรงไฟฟ้าเกาหลีมันจะได้นู่นได้นี่โอ้ยพอลงมาซื้อสวนที่ไหนได้โดนอีกใช่ไหม
อืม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 
มันไม่ใช่อ่ะ
เนาะมันก็โดนถล่มเพราะว่า
มันไม่ใช่อ่ะ
take profit
มันก็มีเรื่องแบบนี้เป็นประจำ
ค่ะค่ะ
ดีมากเลยนะครับขอ split par ครั้งที่สองใช่ไหมฮะ AJD ใช่ไหม
อะไรนะ
จำ AJD ได้ไหมครับ
อ๋ออ๋อค่ะ
ขอ split par ครั้งที่สองนะฮะ
อืม
ก็ตลาดบอกไม่ให้ split par อ้าวมีจำเลยแล้วโยนทิ้งเลยจบโดนนั่นอีกใช่ไหม
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
ถามว่าไม่รู้เหรอรู้อยู่แล้ว
อืม
รู้อยู่แล้วไง
ฮ่าแต่ก็เห็นมันได้กันอ่ะเนาะ
แต่หาจำเลย พอมีจำเลยก็โยนไง คือหุ้นมันขึ้นมาจากเท่าไหร่ไม่ถึงบาทมันขึ้นมาแค่นี้แบบ
เออ อืมหุยไม่เคยไปลงทุนไม่เคยรู้เรื่อง
ถ้าคิดเป็นราคามัน 25บาทอ่ะแต่บาทขึ้นมา 25แล้วยังไปตามซื้อกันน่ะ
อืม เออก็เขาได้กันอะ
แต่มันแถวนั้นมันเสีย
ก็ไม่รู้ไม่เสี่ยงก็ไม่ได้เด้
มันไม่มีโอกาสนะ ก็ดูหุ้นที่อยู่ต่ำๆนะฮะวันนี้สิงห์ก็ดูดีนะ
ค่ะ อันไหน
ใครติดสิงห์ก็สบายใจหน่อย
เอสแกเอาของแกอีกละ
สิงห์กับ UV ก็มาคู่กันนะอย่าลืมนะอันนี้เป็นรถ
ลงมาจาก10 บาทนะเนี่ย
อันนี้รถไฟฟ้าแบบเร็วสูงทั้งคู่นะ
เปิดเทคนิคเลยอธิบายสิมันดียังไง
ก็มันข้างล่างไม่มีวอลลุ่มแล้วมันลงไปมันก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะสิงห์นะเจ็ดมันเริ่ม
ดูมันอยู่เส้น200 วัน75 วันอยู่
แล้วมันก็มาสองแท่ง
แท่งมันเป็นยังไงอธิบายสิ
โอ้ยมูฟวิ่งมันอยู่แบบเรียงกันมากนะฮะ
เรียงยังไง
การลงมาไม่มีวอลลุ่มนะครับ
อ่ะวอลลุ่มหาย
ก็ สิงห์เนี่ยมันง่ายมากมันขึ้นคือมันผ่าน9.50
ค่ะ
บาทมันก็เป็นขาขึ้นแล้วอะ
โอ้ยไม่ให้ผ่าน
มันง่ายมากอะมันอีกค่าตังก็เป็นขาขึ้นนะ
จะให้เงินง่ายๆเหรอเพ่
มันท่านี้มันก็ไม่ได้บอกว่าเร็วนะ
ค่ะ
แต่บอกเจอกันเดือนเมษา
เซ็งอะติด10 บาท 9เนี่ย
นะเดี๋ยวก็หลุด
เดี๋ยวก็หลุด
10 บาท 9ไปซื้อตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> เพื่อนๆติดกันเยอะ ลงมาตั้งบาทกว่า
โอเคเดี๋ยวก็ขึ้นไปนะ
แต่เทคนิคมันดีแล้วใช่ไหมคะตอนนี้แข็งแรง
เดี๋ยวก็คงขึ้นไปฮะ มันไม่ได้เสียนะมันไม่ได้เสียตอนลงมามันไม่มีวอลลุ่มนะฮะ
ค่ะค่ะท่านที่ดูเทคนิคก็ดูเพื่อให้ชื่นใจเพื่อให้ใจชื้น อ่ะทองคำค่ะ
โอเคครับแล้วทองคำ
ทองคำทองคำ
ก็ต้องระวังแล้วนะครับโอกาสกลับขึ้นไปมีละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ <coughs>
ทองคำขึ้นนะฮะ
โอเคนะครับคุณม่อน
เชิญค่ะ